มาอัปเดตบ้านเขาใหญ่กันนะครับ ตอนนี้มันคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนของรายละเอียดเนี่ยผมก็ต้องชวนคุณหลุยมาช่วยดูแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นกิมมิคลูกเล่นต่างๆ ก็อาจจะต้องไซส์ประมาณนึงขนาดใหญ่ยักษ์มากเลย พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พอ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 ก่อนพอก่อน
แค่ยกกันนี้นับสิโอ้ยเป็น10 คน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตของเฟอร์นิเจอร์ที่ผมนำเข้ามาจากนิวยอร์ก อันนี้เป็นความลับของจุกจิกต้องรอตามดูโต๊ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาขวางไว้ตรงนี้คร่าวๆ เป็นไม้สนนิวซีแลนด์ตามดู เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยนะครับหลังคาเสร็จแล้วรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วโคมไฟติดตั้งแล้วผมรอหน้าต่างนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์มาส่งทั้งจากโต๊ะอี้และก็เฟอร์นิเจอร์ที่ผมสั่งนำเข้ามาจากนิวยอร์กด้วยและนอกจากนั้นแล้วผมก็นัดคุณหลุยมาเพื่อที่จะมาคุยในรายละเอียดต่างๆที่ผมอยากจะทำให้กับบ้านหลังนี้นี่เป็นตู้ที่สั่งให้โต๊ะอี้ช่วยทำให้ขนาดใหญ่ยักษ์มากเลยอะประมาณเท่าไหร่
2 เมตรคูณ2 เมตร 30
เราจะยกขึ้นชั้น2กันครับวันนี้มาลุยเลยโอ้
น้ำหนักเยอะมากครับ
คุณไม่ให้ประกอบข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องการความแบบแข็งแรงของตู้
ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามันเป็นลักษณะของ ตู้ที่เป็น KD เป็นน็อกดาวน์นะครับใช้เป็นในระยะหนึ่งเขาก็
รบกวนทุกคนด้วยนะครับช่วยกันหน่อยแล้วมันจะยังไงเนี่ย
เบานิดนึงนะครับพี่อันนี้ต้อง
โอ้
เริ่มมาข้างแล้วครับ
เสียวไส้
ต้องช่วยแบงค์ละ
งานช้างอีกแล้ว
วางพักได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียวไส้นะ ไหวกันไหมอ่ะ
เอาวางพักก่อนพี่ก็ได้ครับพี่
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พักก่อนทีหนึ่ง
พี่แบงค์ไปดูแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นขนาดที่มุดเข้าหน้าต่างพี่ได้
ได้เลย
โชคดีที่ผมยังไม่ได้ติดเฟรมอลูมิเนียมของ AB&W นะมันก็เลยทำให้มันกว้างพอที่จะใส่ตู้เข้าไปทางช่องหน้าต่างได้แต่หลังจากนั้นแล้วเอาออกมาได้แล้วนะ โอ้ย
ใช่ ใช่
นั่นแหละโอ้โหโอ้ยสบายใส่ได้อีก2ตู้
ได้แล้วได้แล้ว พอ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 ก่อนพอก่อน ไปข้างในได้แล้วพี่พอแล้ว โอเคมาเลย ข้างในเลยครับ
มีคนมารับตรงนี้หน่อยโอเค
โอเคอ่ะลงได้เลยพี่
เอาโอเค พอ ไม่เดี๋ยวพอมันตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะมันเล็กไปอ่ะ <laughs> พอมาอยู่ในโถงนี้แล้วมันเลยพอดีเลยอ่ะ
เลยมาเลย อ่ะโอเคช่วยด้านข้างหน่อยนะครับพี่
เบาๆนะระวังนะ คือจริงๆอ่ะเฟอร์นิเจอร์อ่ะเขาอยากให้มาตอนที่ประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะได้กันฟ้าฝนหรือคนเข้ามาแต่ชิ้นใหญ่แบบนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราไม่เสี่ยงติดประตูหน้าต่างก่อนนะเราเอาเข้ามาก่อนดีกว่าเพราะว่าบางทีเวลาติดปุ๊บวงกบมันจะทำให้ประตูหน้าต่างเนี่ยมันแคบลงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันอาจจะกระแทกกระจกเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ใครจะปีนมาเอาอ่ะแค่ยกกันนี้นับสิ1 2โอ้ยเป็น10คนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอามาก่อน เฮ้ย คือเนื่องจากตู้มันใหญ่นะเวลาเราติดตั้งแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมีการยิงยึดกับผนังเอาไว้เพื่อมันจะได้ไม่ล้มใส่เราแต่จริงๆตู้มันก็มั่นคงแล้วแหละแต่ว่า play safe เนาะ เหมือนเล่นมายากลฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัดคัดนะพอเปิดมาปุ๊บไม่มีคนอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรทำ
ให้มันสามารถ adjust ได้ทั้งหมดคือลูกเล่นของมันคือเราทำอะไรกับมันก็ได้
โอเคสมมติว่าพี่จะแขวน ตึง อันนี้พี่ก็แขวนเสื้อชั้นบนได้
ได้จะเอามาแขวนชั้นล่างก็ได้
อันนั้นก็แขวนกางเกงชั้นล่างก็ได้ ตัวนี้ว่าจะอยู่ outdoor แล้วก็ตัวนี้เป็นโต๊ะอาหารโหใหญ่มากเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนู้นอันนี้ไม้สนนะฮะแต่อันนี้เป็นไม้เก่าโอเคและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตของเฟอร์นิเจอร์ที่ผมนำเข้ามาจากนิวยอร์กซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปเนี่ยน่าจะทำสอนได้วันนั้นสอนพาไปลุยตลาดของเก่าเลยเราได้มาหลายชิ้นมากแล้วบอกเลยนะว่ามันเป็นชิ้นที่ราคาจับต้องได้หมดเลยแล้วก็มีความดิบความเท่ต้องขอบคุณตอนนั้นตลาดที่เราไปเขาเรียกตลาดอะไรนะ
สวัสดีครับ บรินฟิลด์ครับแมสซาชูเซตส์
ซึ่งสนุกมากไปแบบว่าเข็นรถซื้อของกันสนุกสนานนะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปยืนดูว่าโอ้โหอยากได้โต๊ะกลับบ้านพอไปเช็คราคาโอ้โหยิ่งอยากได้แต่โชคดีที่รู้จักกับสอนซึ่งสอนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับส่งมาให้ถึงหน้าบ้านเลยวันนี้มาส่งถึงเขาใหญ่เลยแล้วก็สำหรับหลายๆคนด้วยป่ะ
เข็นรถ ซื้อของสนุกมาก ครับ ต้องมา ทุกคนครับเดี๋ยวดูแลให้หมดถึงที่หมายแน่นอนไม่ต้องห่วง
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปสายนิวยอร์กหรืออเมริกาเองก็ติดต่อสอนได้นะครับวันนี้เรามีอะไรบ้างอะชิ้นใหญ่ๆเราเยอะมากโอ้ยตัวนี้มันเป็นแบบ
อเมริกา มี island ลิ้นชักอยู่ทางนู้น
มี island มีเจ้าตู้นี้นะสวยมากเฮ้สี่ชิ้นใหญ่แล้วก็ยังมีของจุกจิกเล็กๆอีก
มี island ของจุกจิกปั้น
อันนี้เป็นความลับ ว่าจะมีอะไรบ้างของจุกจิกต้องรอตามดูนะว่าผมเนี่ยได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้สอนแอบพูดแล้วนะมีโหลน้ำมันมะกอกมีรูปปั้นมีจุกจิก ตามดู เดี๋ยวเอาไว้แถวๆนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียงเบียดๆกันไว้นะประมาณนี้ก่อนใช่แล้วเอาลิ้นชักมาใส่ดีไหม
เอาลิ้นชักมาใส่ ไปเลยครับเสียบ
สอนปกติแล้วจริงๆอ่ะของสอนเองก็มีโกดังอยู่ที่เมืองไทยด้วยใช่ไหม
มีโกดังที่เมืองไทยครับแล้วก็มีร้านเฟอร์นิเจอร์เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับ
เรียบด่วน ก็จะมีของเก่าอะไรต่างๆให้ไปเลือกไม่จำเป็นต้องไปเลือกถึงนิวยอร์กนะเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
ของเก่า ไม่จำเป็นต้องเรื่องนี้หรอกครับ ครับผม
งั้นขออนุญาตลองดูว่ามันวางนี้ได้ไหม เฮ้ยชิดเลยชิดเลยเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อแถวนี้แหละมันอาจจะยังไม่ใช่ที่ของมัน 100% อย่าพึ่งต่อมาเราเอาตู้มาเอาตู้นี้ นะครับฟาบ
เออ
ประมาณนี้นะไม่ต้องทับนี่เขาจะได้ไม่ต้องยกแถวนี้เลยประมาณนี้ครับโหขอบคุณพี่แบงค์
ระวัง
เป็น passion ของโต๊ะอี้เขาเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์แนวนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากได้ของเก่านำเข้าคุยกับคนนี้แต่ถ้าอยากได้คนที่ทำเหมือนของเก่ามากๆก็คุยกับคนนี้มาตัวนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาวางประกบไว้ตรงนี้ก่อนเอาเข้ามาในนี้เลยฮะ
หมุนไปอีกหมุนไปอีกโน่โน่โน่หมุนทางนี้โอเค
แล้วจะบอกว่ามันสามารถอยู่ด้วยกันได้แบบสบายเลยอะเท่มากเท่มาก
9มั้ง
สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเข้าท่าที่สุดก็คือการที่ผมเนี่ยเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่นำเข้านะฮะมาจากนิวยอร์กโดยทางสอนเนี่ยเป็นคนนำเข้ามาให้ แล้วพอมาวางปุ๊บเนี่ย match กับโต๊ะไม้สนของพี่แบงค์ด้วยที่ทำจากโต๊ะอี้เป็นไม้สนนิวซีแลนด์มีกลิ่นหอมๆด้วยนะ
มีกลิ่นอยู่แล้ว
หอมมากโต๊ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาขวางไว้ตรงนี้คร่าวๆมาอีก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 กลาง
พอดี
เรียบร้อย ใหญ่ยักษ์อันนี้นั่งได้ 1 2 3 4 12 ที่นั่งเยี่ยมเลย ถึงขั้นตอนของรายละเอียดเนี่ยผมก็ต้องชวนคุณหลุยมาช่วยดูแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นกิมมิคลูกเล่นต่างๆ อย่างที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยนะครับเป็นตัวอักษรตัวหนึ่งซึ่งเป็นชื่อของบ้านแต่ยังอุบไว้ก่อนไม่บอกว่าชื่ออะไร ถ้าใครอยากลองทายก็ทายกันมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยงานประณีตอีกหนึ่งงาน ใครเห็นงานที่ผมทำกับคุณหลุยเนี่ยนะครับเวลาไปจัดสวนบางทีเปลือกหอยก็ยังทำขึ้นมาเอง คราวนี้ผมก็เลยบอกว่าคุณหลุยทำชื่อบ้านให้หน่อย อันนี้มันเป็นตัวเพจที่ทำขึ้นมาเป็นต้นแบบ
เพื่อจะหล่อตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้เป็นเหล็กบาง
เหล็กบางแล้วคุณหลุยก็ตัดมาเป็น
เราตัดตัวอักษรเป็นตัวนี้มาก่อน แล้วก็มาพับ
แล้วก็เทปูนเราก็ได้ชิ้นนี้มา ซึ่งตัวอักษรเรามีครบ เรามีตัว A เรามีตัว S เรามีตัว M ให้เดากันแล้วกันว่าชื่อของเราจะเป็นแนวไหนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมพาคุณหลุยช่วยไปดูหน่อย เพราะว่าผมจะเพิ่มงานงอกให้คุณหลุยอีกนิดนึง ก็คือจะเป็นพวกงานราวระเบียงเหล็กอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้คุณหลุยช่วยผมทำตรงโซนนี้เนี่ยเราก็จะทำราวบันไดสูงประมาณ 90 เซนแล้วก็ใช้เป็นเหล็กตันลงไปปุ๊บแล้วก็ไปโค้งตรงด้านหน้าประมาณบันไดที่2นะฮะ
ครับ
โอเค แล้วเราก็ใช้ความเหล็กที่มันทำให้มันดิบๆนิดนึง ดูว่าอาจจะมีการทุบเทิบอะไรนิดหน่อย อันนี้อันที่1แล้วก็อันนี้อันที่2ประมาณนี้ก็คือประมาณระยะห่างกันประมาณ8นิ้วอะ20ไล่ไปฟืบตรงนี้เป็นส้วมจะมีราวไว้สำหรับแขวนผ้าเช็ดตัวก็ทำเหมือนที่คุณหลุยทำให้ผมที่บ้าน คือเป็นเส้นวิ่งมาฟืบผมว่ายาวไปเลยก็โอเค ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าราวให้เขาแขวนของตัวนี้ก็เป็นชั้นเพิ่มวางกระป๋องกระเป๋าอะไรได้แล้วเนี่ยฮะก็ใส่ชั้นเป็นเหล็กแผ่นสีดำแต่เนี้ยก็คือเป็นเหล็กก็อาจจะต้องไซส์ประมาณนึงแต่ว่ามันไม่ใช่หมายถึงใส่เข้าไปแล้วฟิตอะใส่แล้วมี space ล้วงหยิบได้ เพื่อลดความรู้สึกแข็งของไอ้ตัวเหล็กแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้มันก็จะมีตัวนี้ ทีนี้อันเนี้ยคุณหลุยจะทำบางส่วนมาจากกรุงเทพแล้วค่อยมาเชื่อมต่อหรืออะไรก็เดี๋ยวแล้วแต่หลักๆที่เนี้ยมีอันนี้ ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการลงรายละเอียดอีกเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูหน้าต่างสีผ้าม่าน และที่สำคัญคือเรื่องของการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ